อ่ะโอเคครับผมก็มาต่อกับ part ที่ part ที่ห้าใช่โอเค part ที่ห้าโอเคโอเค part ที่ห้า part ที่ห้าอันนี้ part ที่ห้าแหละอันนี้เป็น SABO มันเขียเขียนว่าอะไรอะ SABOTAGE เหรอ SABOTAGE โอเค
When wars end, it is the silent blade that keeps the peace. But when wars rage, a peacekeeper's work is never done. Quick, lethal, they can win a fight before their enemy even knows they are there. Dancers of death, with dual blades for dancing partners, what they know can destroy legends or create them.
อ่าตอนอ่าตาตอนนี้เราเล่นเป็นตัวของเออเมอร์ซี่เออเมอร์ซี่เป็นสายนักฆ่านะสายนักฆ่าเหรออืมถ้าเป็นสายนักฆ่าก็เปลี่ยนจากอันนี้เป็นอันนี้เพราะถ้าถ้าเราเล่นเป็นสายนักฆ่าก็เอ้ยเดี๋ยวเอา spell สองอันไปเลยวะเอ้ยน่าใจวะเฮ้ย spell ฆ่าไปเลยสองอันมี passive ด้วย passive สองอันเลยเฮ้ยน่าสนใจก็คือไอ้ part part ที่เราเล่นนี่คือเป็นตัวของเออเป็นแท้งเนาะตีตีช้าเอ้ยตีช้าแต่อึดอืมตีช้าแต่อึดแล้วก็แรงด้วยนะตัวนี้เป็น Assassin อะ Assassin ก็ตีตีแรงตีแรงเหมือนกันฮะตีแรงเหมือนกันแล้วก็แบบมันก็เร็วอะแต่แต่ว่าเลือดเลือดเลือดค่อนข้างที่จะน้อยโอเคเอาพูดมาปากเหม็นไป let's go อ๋ออ๋อ ready ตรงนี้ไป let's go ส่วนในเรื่องนี้ผมก็ไม่รู้นะครับว่าเออเรื่องเป็นอะเป็นมาอะไรยังไงอุ้ยไปไหนเนาะโอเคมา
Our army needed passage. The Warborn can be creative when they want to be.
เฮ้ย Assassin มาแล้วจ้า Some hero don't have คือแบบไม่มีการป้องกันเหรอเงี้ย Time blocking ไม่รู้อะ
Hello there.
Hello there อืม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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยปัดเดียวหายเลยเออ เอ้ย เอ้ย อืม เจเจเฮ้ยใครมาเปล่า ไม่มีนะไม่มีนะเก็บไป นี่ต้นไม้ กด E R C กดอะไร O
Holden should never have sent those scouts ahead.
อ๋อ กด O
He should have sent me first.
อ๋อเ ป็นเรื่องเล่าของต้นไม้ต้นไม้อ๋อ
Why didn't I say anything?
ไม่ดิไอ้นี่ เฮ้ยมีคนห้อยคอด้วยเหรอ เนี่ย วันเนี้ย เออ น่ากลัวเหมือนกันเนี่ยอืม เป็นว่าเป็นสงครามเนาะก็แบบ
Apollyon asked me to clear the way,
ยิงเลยพวกนี้
so of course I obeyed.
Riddararnir eru að safnast saman í skarðinu.
อืมเฮ้ย เชี่ยฟันเลย เฮ้ย อืมไปไอ้น้อง เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเจนเจนมีอะไรเก็บบนของข้างบน อ๋อโอเคอ๋อเป็น อ๋อเป็นหินหิน เฮ้ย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  อืมเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยตกไอ้สัตว์ไอ้ ไอ้เหี้ยวิหาไอ้สัตว์ แม่งเอ้ย เอาใหม่เลยอ่ะ โอ้โหต้องกลับมาตรงนี้เหรอ ชิบหาย
Hello there.
เอ้ย เออ เดี๋ยวรอแรกแรก เดี๋ยวก่อน แต่มันหน้ามันมันค่อน ข้างหายหายเยอะนะ
Apollyon asked me to clear the way,
Heyrði að riddararnir eru að safnast saman í skarðinu.
so of course I obeyed.
En
Náðu þér!
เฮ้ย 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 เชี่ยเฮ้ย ไป มาดิ เก็บเร็วเก็บเร็วเก็บเร็ว อ๋ออย่าบอกนะว่า เมียวอ๋ออ๋อสตันเหรอ เอ๊ะ เออเร็ว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไปนู่น เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไปนู่น เฮ้ย เฮ้ย ไปนู่นเฮ้ย
These Vikings should be more vigilant.
เฮ้ย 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 ไปเชี่ย นี่แทงไส้เลยสัตว์นี่ เฮ้ย ไอ้สัตว์มันทำให้กูตกผา
Tuttugu og fjóra samúræja.
ไอ้ซามูไรอะอะไรเฮ้ยเฮ้ย
Fótbrotinn. Ég gegn.
เฮ้ยเป็นเป้าเป้า
Trú mér ekki.
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยกันกันกัน เฮ้ย เฮ้ยกันกัน เฮ้ย เฮ้ยอีขนาด มึง รำคาญเกินไปแล้วไอ้เชี่ยนี่ เฮ้ย เฮ้ย เชี่ยสัตว์นี่ กูแค่มีหิวเฉยแหละไอ้สัตว์
The volcano's cloud has withered this place.
Rætur okkar varbóns ná lengra
เฮ้ย
kráfs.
เฮ้ย ไปนู่น เออ ตกไป
Þið eruð hvolp.
เฮ้ย มึงก็ด้วย อ๋อ มันจะไปอ่ะ
Við gætum sameinað bálka.
เฮ้ย ไปนู่น เออ แค่นั้นแหละ เออ แค่นั้น เออ เดี๋ยวเสียแรง หักแค่ แค่กด กดเมาส์กลางฮะ จบ เฮ้ย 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 กด กด เฮ้ย กัน เฮ้ย กัน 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 เฮ้ย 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 กัน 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 เฮ้ย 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 เชี่ย ไป ไอ้สัตว์ ปากคอแม่งเลย เฮ้ย เฮ้ย มึงก็ด้วยไอ้สัตว์นี่ เฮ้ย เออ เอ้ย เออ ไป เชี่ย มาดิ เฮ้ย เชี่ย เออ อืม ไป ไม่มีของอ่ะ เออ อยากใช้ แต่ไม่ต้องดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย ขึ้นไป ขึ้นไป เฮ้ย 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 แพรี่ อืม เดี๋ยวแพรี่ไปเนาะ เฮ้ย เฮ้ย ไปไป เฮ้ย เฮ้ย เออ เหี้ย ปากคอหอยเลยไอ้สัตว์ มึงก็ด้วย เชี่ย อืม เออ อืม ไป นี่ เอาไปวันนี้วันนี้ โอเค โอเค ตามเคส ตามเคสไป ตามเคสไปกัน
Ég heyrði að allur dalurinn var borgber af víkingarnir einhvern tímann. Ímyndaðu þér það. Allt líklegast grafið undir snjó núna.
เฮ้ย อ้าว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเยอะเฮ้ยเยอะ เยอะ เยอะ เฮ้ย มึงก็ด้วย ไอ้สัตว์นี่ ปาดปัด เฮ้ย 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 กันกันกัน เฮ้ย อ๋อ กันไม่ได้เหรอหรือไง เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮีย เฮ้ยเฮ้ยใจใจกันกัน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเจนเจน อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยแพ้รี่ไม่ทันไม่ได้ เฮ้ยแพ้รี่เฮ้ยเฮ้ย อือ อืมไป อืม finish เออเด็ดเด็ดหัวเลยสัตว์นี่ คือเด็ดหัวเลย ไปไหนต่อเนี่ยข้างบนใช่ เออนี่ที่ข้างบน ไปวิ่งไปวิ่งไป
Auðmundur er góður maður, einn af þeim bestu. Hitt hann. Hann ríkir yfir dalnum í austri. Hann er um barn með sverð gild.
เฮ้ย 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 ห่ามึงแม่งรำคาญเหรอกู ไอ้เหี้ยมึงลูกกระจอกไอ้สัตว์ อืม แทงเลยแทงลำไส้เลย เดี๋ยวไม่เป็นด้วยไอ ตัวของไอ้ซินอ่ะ
I had an idea.
ฉันมีแผนไอเดีย
Getting inside was easier than I expected.
อ๋อหรือว่าต้องให้มันมาก่อน นี่มานี่มานี่ มานี่มา มานี่มา เฮ้ยอ๋อ อ๋อ อ๋อเฟล เฟลเฉย อย่าเผลอเฉยไอ้สัตว์เอ้ย แม่ง เฮ้ย เฮ้ย เชี่ย อืมแทงเฮ้ยสัตว์นี่ โอ้โห ไหนข้างบนมีอะไรบ้างเอ่ย ไม่มีเนาะ มีแต่เนี่ยโอเค เฮ้ย มา เนี่ยมานี่มา เฮ้ย เออมา เฮ้ย อืม แทงเลยเชี่ยนี่ โอเค ไป แล้วก็
I should pull that one, I think.
อืม เฮ้ย เฮ้ย เออเฮ้ย เฮ้ย มึงก็ด้วย เชี่ยนี่ อ่ะเฮ้ยอะไรอะไรมีชี้หน้า ชี้หน้ากูอืม กูไม่ชอบคนชี้หน้าไอ้สัตว์นี่ อย่ามาชี้หน้าใส่กูเฉย
What would happen if I pulled that lever?
อืม
Now where is the central mechanism?
เอาไปวนวน เฮ้ยขึ้นไป
If I understood this contraption,
เฮ้ย
raising the elevator now should prove exciting.
เฮ้ย หอ แพ็กเลยหอแพ็กเลยหอแพ็กเลย
Just needed one more.
เออเด็ดหัวเลยไอ้สัตว์นี่ หอแพ็กเลยสิมึง อ่า
Óvinurinn!
Path's clear.
Impressive. Don't encourage her.
เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็น part สุดท้ายแล้วสำหรับตัวของ ตัวของเออ ไอตัวของอันที่หนึ่งนะเออ เพราะมีมีทั้งหมดสามสามอันเนาะเออ ก็ได้ก็ได้ ก็ ต่อไปก็จะเป็นตัวของ เอ่อมอลอมอนอมอนชิป ใช่เหรอ ไปช่างมันแล้วกันก็ไปเจอกันใหม่ใน คลิปต่อไปนะคือ คลิปต่อไปเออไปเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับบ๊าย